สวัสดีครับ พบกับน้านาย ชาแนลเหมือนเดิมนะครับ เมื่อเช้านี้หลังจากที่ ผมได้ พ่นยาฮอร์โมนไปแล้วนะครับยี่ห้อมิชชั่นนะครับผม ช่วงบ่ายก็ จะมาพ่น ยาไล่เพลี้ยนะครับ ซึ่งก็เป็นสูตร ภูมิปัญญาชาวบ้าน นะครับ ผมกับภรรยาได้คิดค้นเอง โดยการเอาฝักคูนมาหมักนะครับ มาหมักให้มันเป็นน้ำขุ่นๆอย่างนี้นะครับแล้วก็ผสมกับ ยาเส้นที่ผม ทำไว้4 วันแล้วนะครับผม เดี๋ยวเย็นนี้จะมาเดี๋ยวตอนนี้กำลังจะทดลอง พ่นไล่เพลี้ยดูนะครับ ใส่ประมาณนี้เลยนะครับ น้ำหมัก ฝักคูน แล้วก็ยาเส้นใส่ไปเลย1 ขวด ขวดละ1โมโดไปเลย นะครับ ลองดู จะได้ผลมากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวผมจะรายงานให้กับ FC ได้รับทราบอีก ครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวตอนนี้ขอทดลองดูก่อนนะครับผม นะ มีแค่2 อย่างครับมี ฝักคูณกับยาเส้นแค่นั้นนะครับ เป็นสูตรใหม่เพิ่งจะ คิดค้นกันได้เมื่อกี้นี้นะครับ คิดค้นได้ก็ใส่เลย ที่นี่ฝักคูณจะเยอะครับ เยอะมากมีเกือบทุกหลังคาเรือนเหมือนกัน หาก FC ท่านใดมีความรู้เกี่ยวกับ ภูมิปัญญา ของชาวบ้านก็ช่วยแนะนำด้วยนะครับผม ผมก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆนะครับ อ้าว ปิดฝาเตรียมพ่นบโด นะครับถ้ายังไง ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวผมจะไปพ่นยาก่อนนะครับผมสวัสดีครับที่ FC ทุกท่านที่รับชม ก็ถ้าถูกใจก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมน้านาย ชาแนลด้วยนะครับผมสวัสดีครับ